พ่อแม่พี่น้องเร้อเสือเด้่มเหมือนไอ้พี่น้องเอ,อสาวน้อยสาวน้อยเห <c oughs> มืนอมนมองมาอาขากไปเดี๋ยวนี้พี่น,อน้องป่า <c oughs> ม่นมาอะไรไปทั้งคนละขามไปทั้งคนละอืมเล็ดลูกเจ้าข้ามอมเจ้ามึงม À, mình này đang bắn đi nào Mình à, à, này pen đây Mình tin nó à, Phải nhằm, à, nhẹ ừ. phía... Không, ừ, nhìn nhìn, không, không thể. thể Không thể phía nông Chúng ta nó phải vô đây tôi liền phía Mù vào đây มาหอดปลาก็กินข้าวแล้วทิ้งานแล้วนะโอ,อ้กินข้าวแล้วปลากินจะได้嘛ถ้าก็มาหดอดทีน่นี่อืมเป็นอตำมักทัวโอ้คงเสบีบอน้ำนัเบิยวแรเต็นนให้มันเัอแ้วอยตัวสวยเนี มือนี้มาหลายคนมือนี้นะประมาณฮะสิบปุสิบคนเมื่อไรเมือนี้นะผู้สาวน้อยก็มาเมือนี้นะมาประมาณจักคนผู้สาวมาสามคนน้องโอ้มีแต่พุงงามๆเดุ้ชผู้สาวนั่งผู้สาวพักกี่วันยุทธิ์ยังอะ่รอาเบิ่งเด้อผู้สาวนะว้าผู้คนเป็นงานทีมงานนะ คุณผู้สาวงามหมวกเรืองนะถ้าเบิกเล้วผู้สาวงามเลยพี่น้องถ้าเบิกเล้วผู้สาวงามอยู่แล้วนะอาจารย์ตัวไอ้เกิดมาแล้วผู้สาวมาแล้วเฮ้ยถ่ายคลิปเฮ้ยทำไมพีน่น้อง ดูสือดูเหมือนไพี่น้องเออไออไปมันอุ่นลสาวน้อยผู้สาวน้อยเงินสาวกมาวันนี้พี่น้องสมานบอกวันนี้นะ คนตุกเร่เรพไปน่องมืนนี้น่ะไอ้นงี่เฮ้ยเฮ้ยมือหลักเอาโคดเข้าไปย่ะ

หมูปากกินบนนี้พี่น้องจูนปากกินบนนี้มีกกนนทีมงานเราจะไปโหมันนี้นะไปกดเบลง์บนมูก,กินก่อน น่นแะเรียนไออดนี่หละคเนี้ยนะนี่งองมปากินนะกินมื่หวานมนบ่อหรือมือคืนนี่พี่น้อง

ตนตนคืนแต่คืนหนูตัวนี้กินเมื่อคืนนี่ไหนตอนนี้นะกินข้าแม่กินคืนนี้ตอนนี้นะพูดเหมือนหวานอ่ะกินคืนเฮ้ยเยอะเนี่ยเหมือนหวานนี่มันกินอันนี้เหมือนหวานนี่นะว้าหมุดลายอยู่ดิ

ฮ่าหาก็ไปเดี๋ยวนี้พี่นะป,ป่ามันมาอะไรไปทั้งคนละมาอะไรไมาขึ้นไปทั้งคนละมูโซอตัวนะมืเหม็นลุกเนี่ย Nó có ăn mét mẹ lục. Okay. <laughs> ừ. Ôi, tí nữa phải mà đi. ขามไปทังพูนละอืมเล็ดลูกจขามมเดเลยไม่ยอมโอ้ยชอมยอมรับบนนี้เ okay, um, uh ouais, ียวเเหรอ

ขึ้นไปทางบนล้คุณวะคุณลูกจะลี้ยงตัวเลี้ยง Nó ừ. nhảy nhẹ phía không? Ừ. Không, okay. khó, không thể Không ngoan ngoan nó là nó bê vô đây tôi lên phía nó Mù vào đây Con sàn này đấy Đây mù đây, đây, đây tôi lên này Ừ nó lên tôi lên nè như phương

นาลังเนน้ำหรืออ่ะคิดอาโก้ที่นักยิโยยัใครวาาพโก้ย้มอันนี้ย้อมสเปรังหัวรู้ว่าเปลี่ยนวะอ้ยยองไปฝนตกหนักเนี่ยเปียกมัดตัวนะมึงมาได้มู้ได้เต้นเล่นเนาตายห่าเ้ยวันนี้นะ ai trong xa một người anh gió rồi <laughs> đi <laughs> hì nó khất าไม่แข็งนะไม่เลยที่อยี่ตรงนี้รางไม่ขาไม่ลแล้วหนขุดอะ้ยรจต้องวากันจริงอือมือนี้ย่างมาน์ตอเรนเนี่ยนีนะ มาเขาครบได้์เลยพี่น้องมีทักหลายเด้ฟุดบ์เลย

អ <coughs> ត <theme> ់ maybe អត់ណានេះឈុំចុកវេតនេះហឹបពេលនេះបើលឿនងំអំពូឬនាំកាលៀមមិនឈឹងនោះណាសំរែនេះទីនេះ

นกเพบเนื้อโอ้โหมีจะซื้อสลัเลยนยงมนีย่ครับหวานเยอะ่นี่อ่เกอองอุ้มมตะเกียบแ้วเอรืง้

ແຕ່ມັລຸດຕອາກ່ຈັາດເຮັດປັນຈັດດຮັດເບິ່ດທົນ เป็นอะเรามกเนาะหวยเนี่นี่ใส่ผืนอุผืนตัวตาหายแวลผู้เตียโอ้ไม่เลียบเป็นอนเนวยเี่เศร่าเป็นเป็นอนเน่ไอต้องสร้างแย่มเหมืองเมื่อที่ยอมดิแ๊บแ๊บ

ไปนี่คุณขวานชูลงชูแล้วอ่ะาาเ้างามบกนอเศ้างามเศร้างามเอาโน้มอสาธานเด้อมึงเะล็ดตงลายเสือลายเนี่ยมองไหม

กูเหอะกูเหอะจีจีต่วนี้พลมวนเลกะตัวแม่กำลังตัวเลนตัวเลนตัวเลนแบนนี่นะตัวเลนตัวนึงไปโผมับนี้เราคู่เลยเหรอ เปล่าเลยองตดทิมมปางตาปากมดปกมือหนงมูิดูิดมมอคนปักมูหนอบินะีุนเนาะเนี่ยปักไปเล่นอุลเนาะทิเนี่ยปกไปเล่นแทนมู้บิดเนา

กมจนีเนากคนหนัวังน้ามันตุ้น้เลอกันลงเลยนนี <m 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 ้ใส่นับกน้านับน้าสมองก็หมูสมองตู้สมองว่าลอก็ช่วยกพี่เกงเลย

ลาปล้ายชิงครอยเส้นเล็กเล่นโยสามทรงพูดพี่น้องนเนี่ยโอพอได้อยู่ได้กินถิ่มนาแล้วจีดตาอายสายสาายนปูปงเรเสียนารสยน้าไอตาเาะาปูปงแนงก็เราปูปซ Đừng có đi về là dạ dạ. Mẹ phụ phụ. Bà. Lan ăn cơm đi. Lan ăn cơm đi. Bên này có cái gì không đâu ta chưa đâu. À chưa mà. Đi nó tốn. Đi ăn nữa. Salmon.

មួយឡែមួយឡែមួយឡែអានិជីមួយឡែអុយដាក់ឡាមេងវត្តផារេម៉ៃយូមេងវត្តផានោះពីនោះពេលណាគត់វត្តគត់ น้องมมาเดียวน้องมือเปนเจี่างน้องลุยนะวะเนาะต้นนี้ก็ไปโล้เออซำวมหน้ันจริงนะวามันจริงแลยแบบเนาะน้องยังตัวเดียวอ๋จบลิปสมัยได้่อแม่ตัวหนึ่ฝากคนไหนติดตามมาได้คุณม่ายเลยยน้องกันต่อไปะเนี่ย ปุบปุบยก100กิโลไปครับไปับกลับกลับทานสลียัไปเจอกันคลิปต่อไปไม่วา